สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ดีใจมากครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้แล้วก็ผ่าน process หลายๆอย่าง pilot ที่ทุกคนรู้รับรู้กันเนี้ยก็4 ปีเต็มเลยครับ4 ปีเต็มถึงกว่าจะ เข้าโรงให้ได้ฉายให้ทุกคนได้ดูกันครับ
กระบวนการมันถึงยาวนาน
หลักๆเลยครับโควิด หลักๆโควิดเลยด้วยมันต้องแบบว่าสเกลกองมันต้องใหญ่ด้วยอะไรแบบต้อง detail มันต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะต้องเยอะนิดนึงมันก็เลยแบบว่าเป็นการรอด้วยแล้วก็กลับกลายเป็นว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทีมบททีม production ได้เตรียมตัวทีมบทได้แก้บทให้มันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ถึงเวลาสมควรคุณ ถามปันอยู่ครับ ครับกลางครับ
อะไรค่ะกลาง
ครับก็เป็นโอกาสที่ทำให้บทได้แก้ได้อย่างดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานได้เตรียม
ถามต่อได้เลย
production อย่างดีขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
ถามนี่ว่าใน casting ถึงต้องออกเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเลือกจากอะไรคะ
คือ ที่เราใช่ไหมโอเคก็จริงๆด้วยความที่เรื่องหนังเรื่องนี้เราอยากให้มัน มีบรรยากาศความเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อน
ไม่มีที่ยืน
ที่สนิทกันแล้วก็มี character ที่แบบ ตอนเราสมัยเราเรียนเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็น character แบบเนี้ยมีคนแบบ มั่นใจในตัวเองมีคนคิดว่าตัวเองหล่อ มีเด็กเรียนเก่งมีเพื่อนผู้หญิงที่แบบคอยพิทักษ์ สาวสวยในกลุ่ม มีเด็กผู้ชายหลังห้องที่ ไม่เอาไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ cast พวกเขาน้องๆทุกคนนะคะก็คือ ทุกคนมี ศักยภาพแล้วก็มี character ที่แบบเหมาะสมอะค่ะอย่างนีโอเป็นต้น นีโอเล่นเรื่องนี้ก็จะสบายหน่อยเพราะว่า
ครับ
นี่โอนี่คือน่าจะมาทางสายดราม่าเลย
แทบจะเป็นคน ใช่เล่นเป็น
มีผมเรียกว่าเด็กที่มีความสามารถและศักยภาพครับเหมือนที่พี่พลพูดครับใช่ครับ
ก็คือร้องไห้ทุกซีนเหรอ
ไม่ค่อยร้องไห้ครับชอบร้องเพลงในซีนนะครับ
จริงๆจริงๆได้มากกว่าที่เราตั้งความหวังไว้อะค่ะคือพอเขารวมอยู่ด้วยกันแล้ว
สมมติพี่ฝนตั้งความหวังประมาณไหนคะ
ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดีกว่านี้ แต่พอทำงานจริงพวกเราก็
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเอง มันรวมกันแล้วแล้วมัน ยิ่งอยู่กันนานเข้านานเข้าพลังมันยิ่งมากขึ้นจนพวกเราควบคุมยาก รักแรกโคตรควบคุมยาก ก็โอเคค่ะ มา
ก็ วันแรกที่ cast ดีใจและตื่นเต้นยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น
มองตรงมองตรง
ค่ะ ใช่รู้สึกเหมือนเดิม
มองตรงนี้เห็นไหม
มันแบบว่าเรียกว่าจากระยะเวลาทั้งหมดเนาะสำเร็จแล้วมัน ภูมิใจแค่ไหนน้ำตาจะไหลไหม ก็มากในที่สุดก็ได้ฉาย ก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ สัมภาษณ์ค่ะว่ารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับเขา ใช่เขาเป็น safe zone ที่ปลอดภัยเวลาอยู่ด้วย เป็น partner ที่ดีมากๆ วุ่นวายไหมเหรอ กินพาราไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกัน เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายนิดนึง เออโซนเป็น feel เพื่อน นีโอทำให้วุ่นวายที่สุด
นีโอนีโอนีโอ
นีโอ
โอ้
ผมว่าผมค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยครับ
เอออ่ะพี่โอมนะคะพี่โอม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงใน character ของเราเป็นอะไร
ครับผมโอมครับรับบทเป็นโด่งนะครับ character ของโด่งก็จะมีความเป็น เพื่อนอยู่แบบว่ารักเพื่อน
อืม
ชอบอยู่กับเพื่อนเพื่อนคิดอะไรเราก็คิดอย่างนั้น เพื่อนอยากทำอะไรเราก็ทำตามมีความแบบซื่อๆมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมากๆใช่แล้วก็มีความจริงใจคือโด่งโด่งเวลาโด่งรู้สึกอะไรหรือโด่งคิดอะไรโด่งจะไม่แสดงออกหลายชั้นโด่งจะแสดงออกชั้นเดียวเลย เป็นสายเขาเรียกว่าตามเพื่อนดีกว่า คือ ตามเพื่อนแล้วก็เอาด้วย ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ character เราต้องสนิทกับใครมากที่สุด
น่าจะเป็นไม้กับเปาครับ ใช่
เราทำงานกันง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
ดีเลยครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
ผมผิด
ผมไม่เห็นไม่ต้องจูนไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะครับ มันเกิดมาคู่กันครับ
ได้เลยครับ
ไม่มีในบทด้วยซ้ำครับบางทีครับ
อะไรนะอายูโรยูโร
ครับผม
เราอยู่กลางไหม
มี stand ไหมครับ
แสงให้มึง
โอเคครับครับ
ยูโรคาดหวังไงบ้างกับหลังจากได้ดูก่อนเวอร์ชันก่อนที่แบบจะได้เข้าโรงนะหรือว่าดูวันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
ผมว่าเวอร์ชั่นก่อนที่จะเข้าโรงอ่ะได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่า รอบเนี้ยจะดีกว่ารอบแรก แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบแรกไม่ดีนะรอบแรกก็คือดีมากแล้ว แต่ผมว่าดีได้อีกเดี๋ยวรอชมกันเลยในภาพโรงภาพยนตร์ครับผม
อืม
รอบนี้ก็คือดีที่สุด
ใช่
อยากจะให้คนดูได้มาซึมซับอะไรในวันนี้บ้าง
ก็ ด้วยในเรื่องปูมาเป็น2542เนาะ
ครับ
ใช่แล้วก็อยากจะให้คนดูเนี่ยย้อนกลับไปย้อนวันวานกลับไปดูว่าช่วงนั้นเราเป็นยังไง ช่วงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นยังไงใช่ครับ
มาฝั่งนี้บ้าง ชอบกับวิวไปตรงกลาง
มา
แล้วโดนเล่นก่อนนะฮะจะโดน เล่นตลอดนะครับ
มา
พระเอกมาแล้ว
ชอบขายหนังนะชอบขายหนัง
ถ้าถามผมเหรอ
ใช่
อ๋อ ในเรื่องครับก็เป็นแก๊งต่องนี่แหละครับผมก็เป็น character ที่แบบว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่า เฮฮาแล้วก็เป็นคนที่ perfectionist นิดๆอะไรเงี้ยครับ ก็นิดนึงครับ จริงๆตอนแรกยากเหมือนกันเพราะว่าอยากปรับให้มันไม่ เหมือนตัวเองมากขนาดนั้นก็เลยแบบลองหาอะไร add on เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ความสนุกคือการที่เราเล่นนอกบทกันครับ ก็ต้องไปรอดูเอาว่ามีไหนบ้างที่นอกบทกัน ทุกซีนนะครับที่นอกบท
ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าโอนะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของหลิน เป็นผู้หญิงห้าวๆแค่จะตรงข้ามกับหลินเลยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างไรแต่ว่าไม่ได้เกเรเท่าผู้ชายคนนี้ เขาก็ต้องคอยปกป้องหลินจากถ้าคนนี้ที่จะเข้ามารุมจีบ หลังๆก็เราก็โดนหนัก ต้องไปดูแล้วเรื่องของป่าต้องไปดู
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับผมเนื่องจากโปรเจกต์นี้นะครับผม ยาวนานเหลือเกินนะครับเป็นเหตุผลอย่างแรกเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่า เรียกว่าช่วงนี้ โลกอาจจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมลองมาหยุดเวลาสักชั่วโมงต่อชั่วโมงย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ มันไม่ได้มีอะไร อำนวยความสะดวกเลยทุกอย่างช้าไปหมดนะครับผมค่อยๆมาซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆนะครับวันๆที่คิดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับมาเชียร์ครับฝากด้วยครับ 27 เมษายนนะครับดูโรงภาพยนตร์เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ